โอ้ไม่เคยค่ะไม่เคยก็ก็มาอันเนี้ยที่แรกคือด้วยความอยากลองนั่นแหละก็เลยมาเห็นว่าเราอยู่เบื้องหลังแล้วเราก็น่าจะพอร้องเพลงได้อะไรได้อยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมาลองที่นี่ดูครับ จริงๆเนี่ยเล่าก่อนเล่าเรียงก่อนแต่ขึ้นไปเนี่ยตื่นเต้นนะเห็นเราเจนเวทีอย่างเงี้ยมันก็ตื่นเต้นนะแต่พอร้องไปปุ๊บเนี่ย มันมีมันมีผิดมันมันมีพลาดแน่นอนนะครับแต่ก็พอร้องเสร็จปุ๊บเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยไอ้เรื่องเงินรางวัลเนี่ยมันก็ว่ากันไปแต่ว่าเราก็ได้แบบว่าสนุกสนานกับผู้คนที่นี่นะครับแล้วก็ได้มาร่วมเป็นหนึ่งในประสบการณ์ในการที่ได้ร้องบนเวทีบนรายการระดับโลกเงี้ยก็โอเคครับโอเคครับ โอ้โหตอนร้องบอกตรงว่าคิดอะไรไม่ออกกติกาแทบจะลืมไปหมดเลยว่าโซนรับเงินอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเงี้ยคือเอาแค่ว่าให้มันร้องออกมาคำแรกให้มันดีก่อนพอดีทุกอย่างก็ดีไป รู้สึกตัวอีกทีคือเข้ามาอยู่ตรงข้างหน้าแล้วควันขึ้นมาแล้ววูบขึ้นมาก็อ้าวอ๋อเข้าแล้วเหรอโอเคเข้าก็เลยเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองเป็นอีกอารมณ์หนึ่งว่าโอเคนะตอนนี้เออร้องได้ละปกติละนู่นนี่นั่นก็สนุกสนานกับรายการกับทุกคนไปครับผมเอ่อขอบคุณทุกคนมากนะครับที่โหวตให้นะครับไม่รู้จะตามตัวไปเอาอะไรให้ตรงไหนยังไงหรือเปล่านะครับแต่อย่างที่บอกในรายการแหละที่เน้นย้ำตลอดนะครับนอกเหนือจาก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 คำเอ่อนอกเหนือจากคำขอบคุณแล้วก็จะฝากกำลังใจฝากอะไรไปให้นะครับแต่จริงก็อยากเดินไปเจออยากอยากอยากเดินไปพบเจอกับทุกคนนะครับเพื่อที่จะขอบคุณทุกคนแหละแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ใครบ้างแต่ก็ขอบคุณมากแล้วกันครับผมสิ่งที่ซื้อใจคนดูเนี่ยไอ้เรื่องหน้าตาเนี่ยจะมีน้องอีกคนหนึ่งที่ตอนต้นรายการน้องน้องน้องเอฟ น้องเดฟน้องเดฟนั่นเราก็เราก็เราเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วล่ะนะครับอะไรที่ชนะใจคนดูก็น่าจะเป็นความสนุกสนานความเป็นกันเองกับน้องๆคนดูหรือว่าผู้ที่กรรมการเองก็ดีนะครับหรือว่าจากพิธีกรหรือว่าจากอะไรเงี้ยที่ทำให้แบบว่าทุกคนเนี่ยชื่นชอบในตัวเราและเรื่องร้องเพลงเนี่ย มันก็จะตามมาพอเมื่อเราเข้าสู่ในจุดปลอดภัยทุกคนชื่นชอบทุกคนหัวเราะกับเราแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะตามมา สำหรับทุกคนนะครับที่ดูรายการ Singer Takes It All นะครับร้องแลกแจกเงินนะครับรายการนี้ไม่ยากนะครับไม่ยากและสนุกมากด้วยใครที่คิดว่าตัวเองร้องเพลงไม่เก่งร้องเพลงไม่เป็นนี่อาจจะเป็นเวทีแรกนะครับในการที่คุณได้ขึ้นมาแสดงความสามารถแล้วก็ได้เงินกลับไปนะครับแล้วก็อาจจะเป็นก้าวสำคัญในการที่ทำให้เราก้าวเข้าสู่เวทีต่อไปนะครับส่วนงานอย่างนี้นะครับพบเจอกันได้วันอาทิตย์นะครับบ่ายโมงสิบห้าเป็นต้นไปนะครับก็มาร่วมสนุกกันได้เต็มที่นะครับ